วัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพ้อๆกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็แปลกตาไปแน่เด้อค่ะ มีผู้สาวมานั่งพับดอกบัวข้างๆพี่น้องพลอยก็กำลังยกกาแฟนะคะบ่ทันได้ยกเบิดแก้วอยู่นะคะแล้วก็ซิ่งหัวเปิงมาหาพลอยเลยพี่น้องค่ะ <laughs> พลอยต้องขออภัยในความหน้าสดของพลอยนะคะ ตื่นเช้ามาก็เลยได้คอนเทนต์พอดีเลยค่ะ เพิ่นเอามันดอกบัวมาพับเนาะค่ะเนาะบัดนี้พลอยก็เลยเออยกกล้องมาถ่ายเพิ่นค่ะ อย่าไปโฟกัสพลอยนะคะ โฟกัสที่คนสวยๆก็พอเนาะ เรื่องของเรื่องนะคะ พี่สาวของพลอยโดนหมอดูทักบ่อยมากค่ะ แล้วก็ทักเนี่ยเหมือนกันทุกคนเลยค่ะว่า ให้บูชาองค์เทพนี้แล้วก็สักการะองค์เทพนี้แล้วจะทำให้การเงินการงานเนี่ยดีขึ้น แล้วแต่ความเชื่อนะคะทุกคน อันนี้ก็อยู่ที่ความพิจารณาแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องคะเพิ่นก็เลยซิ่งขับรถมาหาพลอยเลยค่ะ ก็เลยได้ซื้อดอกบัวนะคะมาแล้วทุกคนค่ะ สถานที่ที่พี่สาวกับพลอยจะไปมูกันนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ไกลๆบ้านพลอยเนาะค่ะขับรถมาหานาทีก็ฮอดแล้วจ้า อันนี้เราอยู่ในที่สนามช้างอารีนานะคะ แต่ยังไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในด้านหลังนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือบุรีรัมย์คาสเซิลนะคะ ปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนั่นเองค่ะ อันนี้เด้อพี่น้องค่ะผู้ใดมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็ต้องมาหม่องนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็น walking street ค่ะ ให้คนได้เดินเลือกกินเลือกซื้อนะคะ รวมไปถึงใครที่มีลูกมีเต้าเนี่ยก็พามาเล่นได้คือบรรยากาศดีมากๆค่ะ และค่ะข้างในนะพี่น้องค่ะมีที่ทำพาสปอร์ตด้วยค่ะ แล้วก็มีตมค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนาะแล้วก็ที่ทำพาสปอร์ต แล้วก็มีอำเภอยิ้มวุ้ยหลากหลายพี่น้องค่ะ แล้วก็รวมไปถึงวัดสันนะคะ ไม่ธรรมดานะทุกคนค่ะพลอยลืมถ่ายข้างหน้าบุรีรัมย์คาสเซิลให้ทุกคนดูค่ะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรวมไปถึง เค เอฟ ซี McDonald's แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นหลากหลายมากๆค่ะ รวมไปถึง Amazon ก็มีนะคะทุกคนพลอยบ่ทันได้ถ่ายทุกคนได้เมืองกันเนาะค่ะเนาะเอาแค่นี้ไปก่อนเนาะจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นเข้ามาในสวนศิวะค่ะ แต่ถ้าขึ้นไปทางนั้นนะคะ ก็จะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งจำลองค่ะ ทุกคนสวยมากๆเลย ถึงแล้วค่ะ วันนี้พลอยมาขอพรพระพิฆเนศปางปัญจมุขนะคะ เทพผู้ประทานความสำเร็จ วันนี้มามูด้วยกันค่ะ ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่อธิษฐานเอานะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขสบายใจทำไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ว่านับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วเนี่ย องค์นี้ต้องบอกเลยนะคะว่าประทานพรความสำเร็จให้จริง ๆ ค่ะ พระพิฆเนศปางปัญจมุขนะคะ ท่านทรงประทานความสำเร็จในทุกสรรพสิ่งเลยค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยอำนาจในการปกครองดูแลบริวารลูกน้อง และก็ยังรวมไปถึงความก้าวหน้าในทุกสาขาอาชีพ ความอุดมสมบูรณ์ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เรามาแล้วเราสบายใจเราทำแล้วเรารู้สึกดีทำไปเลยค่ะทุกคนคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กราบไหว้เสร็จแล้วก็สบายใจค่ะ พี่น้องขาตัดภาพมาที่มุมนี้ เดี๋ยวพี่น้องก็จะว่าเอ้า คือมีเด็กน้อยมาเตะบอลนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่มาเรียนก็จะเป็นลูกของชาวต่างชาติค่ะ แล้วก็จะมีคนไทยนะคะ มีอยู่พี่น้องคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่เด็กที่นี่นะคะ เขาก็สิเว้าภาษาอังกฤษเก่งหลายพี่น้องค่ะ เวลาที่พลอยมาย่างเล่นนะคะพลอยจะเห็นเด็กเขาเว้ากันเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องค่ะเลิศสมันเต็นเลยเนาะค่ะ อินเตอร์มากเลยนะคะ พี่น้อง พลอยก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ บรรยากาศดีดีๆค่ะพลอยก็เลยได้แยกย้ายกับพี่สาวค่ะ หลังจากที่เราไปไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศมานะคะ เสร็จแล้วพี่น้องคะคุณเจก็บอกว่าเธอเธอมื้อนี้ฉันอยากกินพาสต้าแลบ thirty-eight นะคะ ร้านนี้ที่พลอยมาประจำเลยค่ะ เขาจะหยุดทุกวันพุธนะคะ อยู่หลังโรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ ผู้ใดมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าใครที่ชอบกินพาสต้าเส้นสด บอกเลยว่าที่นี่คือตอบโจทย์มากนะคะ ร้านลับที่ไม่ลับค่ะทุกคนค่ะ อาหารอร่อยมากนะคะ เป็น homemade ที่พลอยรู้สึกว่ามันแบบ taste ดีมาก แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะคะ อาหารร้านนี้บอกเลยว่าไม่แพงนะคะ แล้วที่ประเด็นเนี่ยคือสดใหม่สะอาดทุกจานแน่นอนค่ะป้าพี่น้องค่ะย่างเข้ามาหน่อยนึงก็สิเห็นบ้านเพิ่นค่ะกำแพงสีส้มนะคะนี่ค่ะพาสต้าแลบ thirty-eight ค่ะ เขาสิเข้าไปด้านในนะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่ ขนาดอยู่ในหลืบอยู่ในซอกนี่คนก็ยังมาได้พี่น้อง รสชาติดีฝีมือเชฟได้นี่แหละค่ะอยู่ที่ไหนลูกค้าก็ไปตามนะคะ เดินเข้ามาข้างในค่ะ ลูกวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ พอเห็นรถเขาจอดไว้ข้างด้านนอกเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมี option นะคะ noodle ว่าคุณพี่อยากได้แบบไหนสปาเกตตี้แบบไหนหรือว่าเป็นเส้นยังไงนะคะ และก็รวมไปถึงมีเมนูข้าว แล้วก็มีเมนูเส้นหลากหลายเมนูมากๆค่ะ อาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่พลอยได้ถ่ายเมนูให้ทุกคนได้ชมกันนะคะพลอยสั่งเป็นเนื้อและเห็ดครีมซอสค่ะ แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิที่เราสั่งนะคะ แต่แปลกมากเลยค่ะ มาร้านนี้เนี่ยพลอยจะชอบให้คุณเจเขาดีไซน์นะคะ เพราะว่าอาหารฝรั่งนี่บางเทื่อพลอยก็บ่ได้เป็น expert หรือว่าบ่ได้ฮู้อีหยังมากมายเนาะค่ะ ก็ให้คุณเจเลือกอะไรที่อร่อยอร่อยเพราะว่าคุณเจเนี่ยเขารู้ใจพลอยอยู่แล้วนะคะ เออ <laughs> พลอยสั่งมาวันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิค่ะ อร่อยมาก เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นสเต็กนี่คือไม่เอาค่ะ วันนี้งดก่อนนะคะ จะสั่งมาแค่เป็นพาสต้าค่ะ แล้วคุณเจก็สั่งมาเป็นซุปค่ะทุกคน เดี๋ยวซุปแบบใดไปเมืองกันเด้อพี่น้องค่ะ วันนี้พลอยเก็บบรรยากาศนิดหน่อยให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าสามีพลอยต้องรวยมากแน่ๆ พาเที่ยวพากินตลอดเลย ไม่จริงเลยค่ะทุกคนไม่รวยเราก็สามารถกินไปเที่ยวได้นะคะ พี่น้องคะพลอยนี่เป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดงานหนักมากๆ แล้วทุกครั้งที่พลอยไปกินไปเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเจออกคนเดียวนะคะพลอยเนี่ยเป็นคนที่จะชอบยื่นข้อเสนอให้คุณเจทุกครั้งค่ะ วันนี้มื้อนี้ฉันจ่ายเอง มื้อพรุ่งนี้คุณจ่ายหรือว่าบางครั้งนี่แชร์กันที่เป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่จีบกันจนมาฮอดตอนนี้นะคะพลอยสิเป็นคนแบบนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราไปกินข้าวเนี่ยพอจะรู้สึกว่าเกรงใจแฟนมากๆ เพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นคนที่ชอบจ่ายมากกว่าที่ให้พลอยจ่ายนะคะ พลอยขอปฏิเสธคำนี้คำเดียวเลยค่ะ ไม่มี choice ให้พลอยตอบนะคะ มีแค่คำตอบนี้ค่ะ มีคนบอกว่าพลอยเนี่ยมีสามีรวยสามีพาเที่ยวพากินพาอยู่ อยากบอกมากเลยค่ะ สามีพลอยไม่รวยนะคะ ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะคำพูดที่บอกว่าไม่ต้องรอให้รวยแล้วไปเที่ยว ทุกคนมีโอกาสได้เสมอค่ะ เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องรวยล้นฟ้าอะไรมากหรอกค่ะ เป็นคนธรรมดาธรรมดา เราอยากไปนั่นเราอยากไปนี่เราก็ไปตามความรู้สึกของเรานะคะ เหมือนกับพลอยเวลาที่พลอยทำงานเนี่ยพลอยก็เอาจริงเอาจังหามรุ่งหามค่ำเหมือนกันนะคะ ตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางทีไม่นอนก็ยังอยู่หน้าจอ iPad อยู่เลยค่ะ ยังทำงานนั่นนู่นนี่อยู่เลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราเออทุ่มเทให้กับงานนะคะ แต่เวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ หลายๆ คนอาจจะมองมุมนี้ค่ะว่าเมียฝรั่งจะต้องสบายจะต้องมีความสุขนั่นนู่นนี่ประดุจอย่างเจ้าหญิง จริง ๆ ไม่เลยค่ะพลอยก็มีแบบทดสอบมี challenge ในชีวิตมากมายค่ะ มีเรื่องทุกข์มีเรื่องสุข แต่มันก็เป็นสิ่งที่ชั่วคราวนะคะ เราจะทุกข์เราจะสุขไปตลอดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะจริง ๆ ชีวิตมันก็นี่แหละค่ะ ทุกคนนานาจิตตังนะคะ และที่สำคัญพลอยอยากจะบอกมากค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าแฟนเนี่ยเป็นผู้ให้อย่างเดียว แล้วพลอยจะเป็นผู้รับรับอย่างเดียวไม่จริงนะคะพลอยเนี่ยต้องบอกเลยเอาแค่มุมของพลอยนะคะ แฟนให้มาเนี่ยเราก็ให้กลับค่ะ เหมือนวันนี้นะคะพลอยเป็นคนจ่ายนะคะ แฟนก็โอเคนะคะ ทุกคน enjoy ทุกคน happy แล้วก็มีความสุขแค่นั้นค่ะ win-win พอนะคะ ย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ สมัยที่พลอยยังเด็กๆกระเตาะกระแตะอยู่นะคะ แล้วเรามีแฟนเนี่ยเราอยากได้นั่นเราอยากได้นี่โอ้ยทุกคนค่ะสมัยมปลายเนาะทำไมแฟนไม่ให้อันนั้นแฟนไม่ให้อันนี้เราก็เหวี่ยงก็วีนนะคะ เราตั้งหน้าตั้งตาที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วไม่ได้เรียนรู้เลยว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะจนทำให้เราเนี่ยสองคนเลิกกัน เพราะว่านิสัยส่วนตัวพลอยเนี่ยไม่น่ารักเลยนะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ พอเรามามีสามีเนี่ยสามีอีกอย่างเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ ก็โอ้โห นั่นคือสิ่งที่พลอยได้เรียนรู้ค่ะว่า การเป็นผู้ให้ที่ดีมันเป็นยังไง แล้วการเป็นผู้รับเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ไม่ใช่แค่ตั้งหน้าตั้งตารับอย่างเดียวเนาะทุกคนคะนั่นแหละจ้า <laughs> คลิปนี้พลอยขอมีสาระหน่อยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้าสายฝอใหม่ๆ แล้วอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ อยากเดินสายฝอ เห็นชาวต่างชาติแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ชาวต่างชาติต้องมีเงินแน่ๆเลย เขาต้องให้ทุกสิ่งที่เราอยากได้ และเราเนี่ยเป็นเหมือน queen เป็นเหมือนเจ้าหญิงอะไรอย่างนั้น เขาจะต้องซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินให้เราทุกอย่าง จริง ๆ ทุกคนคะฝรั่งทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมีภาระเพิ่ม นั่นเลยค่ะ ทุกคนค่ะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะว่า คนอื่นมีอันนั้นคนอื่นมีอันนี้ทำไมเราไม่มีแบบเขาบางครั้งนะคะ จังหวะชีวิตของคนเราก็ไม่เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องรอให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ผ่อนคลาย relax บ้างค่ะ รู้สึกว่าพอจะพูดออกนอกประเด็นแล้วก็เยอะเกินไปแล้วค่ะ ขออภัยมากๆนะคะ ตัดภาพมาที่มุมนี้ค่ะ เรามาที่ร้านกาแฟเดอะทาวน์นะคะที่ Honda Big Wing ค่ะ อยู่แถวๆเส้นแยกเสนสิรินั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยพลอยต้องบอกเลยนะคะว่ามี story ดีๆ มากเลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่พลอยทานอาหารกับแฟนมื้อแรกค่ะ หลังจากที่แฟนบินมาหาพลอยที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วเราก็ได้เจอกันค่ะพลอยก็เลยพาคุณเจนะคะ มาทานอาหารร้านนี้เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วร้านนี้พลอยก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะ เราก็จะไปร้านอื่นๆมากกว่าค่ะ ทุกคนค่ะ ไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะ มาในส่วนของชั้นบนค่ะ เราเดินขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มองลงไปนะคะ มุมด้านล่างค่ะ พี่น้องเป็นไงคะ ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าสาวๆสวยๆเนี่ยมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นวัยทำงานอะไรประมาณนั้นนะคะร้านนี้อยู่ในช่วงที่พลอยเรียนมหาลัยเนี่ยพลอยมากับเพื่อนเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากมหาลัยของพลอยเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ พี่น้องเห็นฝั่งนั้นไหมคะ จะมีหลังคา นั่นคือ Honda Big Wing ค่ะ เขาขายรถมอเตอร์ไซค์ Big Bike คันใหญ่ๆของแบรนด์ Honda นะคะ และก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาก็ทำเป็นร้านกาแฟ คือ location ดีมากๆนะคะ แล้วบรรยากาศก็ดีค่ะพลอยเนี่ยกับคุณเจมักมาร้านกาแฟอีหยังแบบนี้แหละค่ะ ไปทั่วพี่น้องคะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะหลายๆคนอาจจะเห็นมุมมองของชีวิตของพลอยเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อุ๊ยเป็นอย่างคือพลอยต้องกินเที่ยวแบบว่าเฮ็ดมีคอนเทนต์ทุกมื้อไปนั่นไปนี่ ทุกคนคะเชื่อไหมเวลาที่พลอยเที่ยวเวลาที่พลอยกินพลอยก็เต็มที่กับชีวิตนะคะ แต่เวลาที่พลอยทำงานพี่น้องคะเอ้ยหอบงาบๆนะคะ ทุกคนอาจจะบ่ได้มาเห็นทุกมุมมองของชีวิตของพลอยตีหนึ่งตีสองยังนั่งเฮ็ดงานอยู่เลยพี่น้องคะนั่นแหละจ้าชีวิตของพลอยก็บ่มีอย่างหลายเนาะค่ะเนาะหนึ่งวันกับพลอยก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แอบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ผู้ใดมาคลิปนี้แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนนะคะได้ enjoy กับวิดีโอพลอยเด้อแม่เด้อผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิป ยาวๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่เด้อลาไปด้วยบรรยากาศรูปภาพสวยๆกับบรรยากาศดีๆนะคะ อาหารอร่อยๆจ้ะลากันไปก่อนนะคะแม่คะบ๊ายบายค่ะ